ครูบา สันข้าวคาบเดียวก็อยู่ได้เนาะ
โอ้ กะชินละเด้ เดี๋ยวนี้สบายแล้ว เป็นจั่งใดช่วงนี้พ่อใหญ่ฮิโน บ่เห็นหน้าโดนเนาะ
ครับ ก็ยากอยู่เด้ครูบา ข้าวก็น้ำท่วมตายเบิดล่ะ
มันก็แห้งลงละตั๊ว
จั่งว่านี่ล่ะ กำลังรดน้ำก็ได้
ภัยธรรมชาติเนาะ ห้ามมันบ่ได้เว้ย
แม่นอยู่ครับ
เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้โครงการ
ว่าสิไถปลูกบักพริก ปลูกบักเขือ บักแตง บักถั่ว ว่าซั่นแหล้วหลวงพ่อ
เออ บักฮุ่งหมู่นั่นแหล้ว ปลูกโลด แนวได้เงินตั๊วหั่นโยม
จั่งว่านี่ล่ะครับ ก็บอกรถไถเขาไว้แล้วละ
พ่อใหญ่ ข้อยหิวข้าว
เออ ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวหลวงพ่อเพิ่นก็สันแล้วดอก อย่าปากเด้อ อย่าปากเด้อ
ปลูกผักปลูกมีนี่ก็ดีเด้ล่ะ แนวคนอยากคนกินเนาะ บ่อึดแต่หม่องสิขายเด้
ครับ ก็คิดว่าจั่งซั่นล่ะครูบา
ใส่โปรตีนพืชฟาสโกฉลากสีทอง เด้อโยมเด้อ
แม่นหยังล่ะ ฟาสโก
พ่อใหญ่ ข้อยหิวข้าวก็ยังวะ
เออ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว มึงก็จะเว้าดูเลยแม่ล่ะ เดี๋ยวพ่อใหญ่สิพากินดอก คราวเดียว
โปรตีนพืชฟาสโกฉลากสีทองเด้ ซอยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของพืช เฮ็ดให้พืชแข็งแรงใหญ่ไว
บ่
มีภูมิต้านทานโรคตั๊ว
ครับ
ซอยให้ดินร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี หมากดกใบเขียวงาม บ่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมตั๊ว แล้วก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลย ผักหญ้าอยู่หลังวัดนี่ฟาสโกทั้งนั้นละ แม่ออกเขาเจ้าใส่งามแท้เด้ล่ะโยม
โอ้ ไปซื้อไสล่ะบัดนี้ครูบา
ก็นำบุญมาพันดวงนั่นเด้ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0894223471 เด้อ
พ่อใหญ่ ข้อยหิวข้าว
โอ้ย จะเป็นมึงเว้าดูเนาะ ให้พาสแต็กซะก่อน มึงจั่งสัน ห่ามึง
ว้าย
โอ้ย ขออภัยเด้อครูบาเอ้ย เว้าผิด <laughs> ให้พาเพิ่นสันข้าวซะก่อน เฮาจั่งกิน เข้าใจบ่
หิวข้าวเว้ย
บ่เป็นหยังดอกโยม เอานี่ เอาไปให้หลานกินซะ อาตมากะสันแล้วล่ะล่ะ
กินข้าวก็เคี่ยไปเคี่ยมา ลีลาอยู่หั่นล่ะ นั่นแล้วโพดเว้ย
แน่ บักนี่ก็ได้
ว้าย คือลุกกลางจางไวแท้เดี๋ยวนี้ อิ่มละบ่ครูบาตึง
อิ่มแล้วครับหลวงพ่อ
ว้า เณรจอยกับลุกนำกันบัดนี้
เทื่อหน้ามึงอย่ามานำกูอีกเด้อ บักมนตา
เมื่อยถ่าเว้ย
แน่ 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 ห่ามึง
โอ้ย เมื่อย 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 อู้ ฮ้ย กินน้ำเซามีแฮงจักคราวก่อนดอก
เอ้า มึงสิได้จักไฮ่ละเปา คือขึ้นมาเร็วแท้
ห้วย เบิดถังก็ขึ้นมาเท่านั้นแหล้ว มาผสมให้ข่อยใหม่แน่นี่
เอ้า มึงก็ผสมเองโลดอะเนาะ เขาก็เขียนไว้อยู่ข้างขวดหั่นเด้ บุญมาซุปเปอร์ชัวร์ 2 ซีซี
2 ซีซี 5 ซีซีก็ได้ ต่อน้ำ 20 ลิตรซั่นดอก คันเบิดก็โทรไปซื้อเอา 0856471234 หั่น
เอาไวๆ มันสิบ่แล้ว
โอ้ย เซาเมื่อยจักบาทก่อนแน่ จึงเฮ็ดต่อก็ได้ดอก
โอ้ ลมเย็นสวยๆ ดีนะเปา
ข่อยว่าอยู่ หว่างสวยๆ นี่มันเอาบักคักแหม โอ้ย เบิ่งเสื้อข่อยเปียกเบิดนี่ มีแต่เหื่อ เออ อ้าย จักหน่อยเฮาไปหาเบิ่งเห็ดอยู่โคกบ่
ไปก็ไปตั๊ว เอาจังซี่กูว่าเห็ดออกดีขนาดเด้ เซาเมื่อยจักคราวก่อนเฮาหั่น เปิดวิทยุฟังดู
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนกลับมาพบกับรายการพยากรณ์ดอนแคนดำเนินรายการโดยญาจงบ้านดอนแคนค่ะ กาพบพ้อกันเป็นประจำนะคะเนาะทางขึ้นบุญมาเรดิโอสนับสนุนรายการโดยน้ำสไลแดงยาสีฟันแอตตาแซนสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิง 0856471234 ส่งฮอดบ้าน
เอาข่าวตัวนี้ว่าสิฟังสปอตตลกม่วนๆอยู่แหม
โอ้กระเทียงเนาะบักหามึงรายการเขาพอดีจบรายการนี้กับแม่ละละ
ค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้เนาะมื้อนี้ท้องฟ้าโปร่งใส ปริมาณฝนมี 2% ค่ะ
เออแค่แน่สั่น
ความชื้น 85 กระแสลม
เฮ็ดเวียกเบิดมื้อละเฮา
พอดีล่ะเก็บเห็ดแล้วมาแกงใส่เที่ยง
อยู่ที่ 5ต่อชั่วโมง
สดฮ้อนเนาะเป่าเนาะคือสิมีแห้งว่ะ
พัดจากเหนือลงใต้อากาศแจ่มใส มวลอากาศสูงนะคะสำหรับพี่น้องที่คิดว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็บ่ต้องห่วงว่าสิมีฟ้ามีฝนนะคะเนาะก็สบายใจได้ค่ะ
เฮ้ย
บ่ต้องพกร่มพกเสื้อกันฝนหรือว่าพกผ้ายาง ผู้ที่ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ไปได้เด้อค่ะเด้อบ่ต้องห่วงว่าสิเปียก
เว้ยเป่าเป่าเป่าลงมาแล้ว มาเก็บของซะกันแม่ ไว้มันสิเปียกนี่แม่
เออ หมวกข่อยปลิวไปไสล่ะปาดลมคือแฮงเถอะวะ
พายุลมฝนบ่มีค่ะมีเมฆบ้างเล็กน้อยคาดว่าบ่ตกแน่นอนค่ะ สำหรับพี่น้องที่ปิดหน้ายางเนาะค่ะเนาะก็ไปเปิดได้แล้วเด้ออย่าปิดโดนหลายลูกหลานสิเปิดโรงเรียนมันบ่มีรายได้ สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศแจ่มใส เหมาะสำหรับทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ พี่น้องชาวสวนยางกรีดยางได้ตามสบายค่ะย่าจงรับประกันได้เลยค่ะว่าฝนบ่ตกล้านเปอร์เซ็นต์ รายการพยากรณ์ดอนแคนตรงแม่นยำเชื่อถือได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ พบพ้อกันใหม่กับรายการพยากรณ์ดอนแคนมือใหม่นะคะสำหรับมื้อนี้ยาจงบ้านดอนแคนลาไปก่อนสำบายดีจ้า
เป่าดึงกูไปนะกูจะปลิวแล้ว ไอ้เอ็น ให้หาเจ้าปลิวไปแล้วปาดลมคือแฮงเถอะวะ ยืนแล้วจะแจกจะอยู่นั่นนี่เอามาได้แม่ไม่มาเอาซอยกันแม่
อ้ายมาแม่พระเพิ่นสิฮอดละเด้นี่
เดี๋ยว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 สักครู่สักครู่ใส่ถาเด้อใส่ถา
เอ้าเจ้านี่ปานนั่นแล้วว่าสิใส่บาตรนำกันนิมนต์จ้าหลวงพ่อ
คือได้ยินเสียงจมมาแต่ไกลแท้แม่ออก
โอ้ยละปวดหัวนำผัวเด้เดี๋ยวนี้หลวงพ่อ
ธรรมดาละโยมเอ้ย
จังแม่นมักหลายแท้เด้ไก่นี่
คนเฮามันมักบ่คือกันเนาะ <laughs> ปวดหัววะติไปซื้อน้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีมากินเด้อ
แม่นหยังละหลวงพ่อน้ำสาลายแดงนั่น
น้ำสาหร่ายแดงทริปเปิลดีพรีเมียมกล่องสีเขียว
ไปซื้อใส่หลวงพ่อน้ำสาลายแดงนั่น
เอากะน้ำบุญมาพันดวงนั่นเด้เบอร์โทรศัพท์กับ0894223471เด้อหลวงพ่อก็กินเป็นประจำเด้ล่ะผัวเมียกันมันต้องถือกันตัว
จ้า
มักก็ต้องมักนำกันเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกันมันจังม่วนตัว
มันก็บ่แม่นจังสั่นดอกหลวงพ่อตื่นขึ้นมาแต่ละมื้อบ่มีเวียกมีงานหยัง กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินเฮ็ดแต่นำแนวเดียวเวียกบ่การงานบ่สร้างบ่ได้ประโยชน์อีหยังเลยหลวงพ่อคิดเบิ่งเอาอุ้มบาตรอ้อมบ้านอยู่เบิดมื้อ
ว้าย
บ่ได้เรื่องได้ราวเลยจังแม่นเป็นตาซังหลาย
ว้าย
เอาบ่แม่นผู้ข่าวเว้าผิดบ่น้อบาดนี่ขออภัยหลายๆเด้อหลวงพ่อ
ไปก่อนเด้อสัน
อย่าฟ้าวไปหลวงพ่อขนมยังบ่ทันใส่อยู่กลับมาก่อนกลับมาก่อน
บ่
อ้าวน้อเจ้าของก็ได้
ห่วยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้สวยเล่
โอ้ยกันหนึ่งเขาหนึ่งไปนี่ล่ะแม่จง
คือได้นึ่งข้าวสวยแท้เมียไปทางใด
ห้วยเถียงกันบางยายจักไปไสแล้วว่ามันข้างหมอเขาไว้เผิดบ่แม่นบ่เห็นฮอดคนมิดอ้อยซ้อย บ่อนอยู่กลางบ้านมันบ่หาเว้าพื้นคนอยู่พุ่นล่ะคือเป็นจังซี่ล่ะแม่จงเอ้ยเครียดมายามใดหั่น
เอาเว้าอยู่นี่ผิดกันติ
เออก็เว้าให้ฟังก็เด้บางยานั่นเถียงกันก็ยังว่า
เป็นอิหยังกันคือสิได้เถียงกัน
โอ้ยเมื่อวานนี่น้องมันมายืมเงิน ก็อยากสิวางไงเนาะก็เลยเอาให้เขาก็สิเครียดเรื่องนั้นละติข่อยว่า
ก็ธรรมดาแล้วพี่น้องป้องปายเนาะข่อยก็คือกันนั่นแหล้วเดือดร้อนมากก็แล่นหากัน
ก็หังว่าอยู่อันซุมพี่น้องก็จอบตายแต่มายืมมันละบ่แนมเบิ่งหน้าพี่นางมันจักหน่อยเด้อเดี๋ยวนี้หน้าบูดอู้ยู่อยู่คันเขามายืมเงินนั่นคันบ่ให้ก็น้องก็ของลิตนเขา
เอาบ่จักสิว่านำจังไดล่ะ
คันผิดกันมานั่นบ่ว่าแต่หนึ่งเขาเด้แม่จงจักซักผ้าซักแพรกวาดเฮียนกวาดซ่านแม่นข่อยเฮ็ดหมด ถูเฮียนถูซ่านหนึ่งเขาเป่าไฟก็บ่ว่าดอกอันนี้ซักผ้าซักฮอดส่งในเมียเนาะ ก็เลยอยากอายคนอยู่นี่ตอนซักน่ะบ่อยากอายดอกพุ่นตอนตากพุ่น จักว่าแม่นแต่ใส่ดอกคนยามกูตากผ้านี่ ถามดีดีตัว
เออแม่นอยู่ดอกคนเฮานั่นคันเห็นผู้ชายเฮ็ดเวียกนั่นว่าย่านเมียโลด
โว้ยภาษาซ้ำเมียบ่ได้ญาติมันเด้ข่อยสู้ตาย
พวกน่ะสู้ตายมีเรื่องใดแน่ล่ะอีพ่อที่สู้กับเขานั่น
ห่วยด่ากันให้กันข่อยก็บ่ยอม ข้าวหมู่นี่มันบ่นึ่งข่อยก็นึ่งกินเอง แนวอยากแนวกินหมู่นี่มันบ่เฮ็ดข่อยก็เฮ็ดกินเองได้ กินแล้วถ้วยซามันบ่ล้างข่อยก็ล้าง
ว่าสันเถาะ
บ่ได้เงินเด้ซ้ำเมียนี่
พวน
ข่อยเลยสู้คักสู้แน่แท้แต่ข่อยสู้มันบ่ได้
นั่นแล้ว
เว้ย
สู้มันบ่ได้
เออ
เว้ย
ปากขึ้นมันสิทันมันว่าตาสิอ้าปากมันใส่งำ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 บับโว้ย เดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีใหม่ละตัวนี่วีวันเฮิบ0856471234นี่น้ำบุญมาพันดวงนั่นก็มีแต่อันนี้ล่ะพอที่สู้มันได้แน่ซุมื้อนี่ก็สิเมียนมันมื้อนี่ละมันคือเว้ายากเว้าซ่าแท้ เดี๋ยวมันร้องขอชีวิตบุนะ
พวนน่ะจะแม่นเก่งหลายเฮ้ยไปดอก
ห่วยสิฟ้าวไปซ้ายอยู่กินข้าวสวยน้ำข่อยก่อนนี่
บ่เอาสู้ไป เอาไปแม่พ่อใหญ่ฮิโน่ไปกินข้าว
พากันได้หยังกินเดี๋ยวนี้
ลาบหมูแน่หนึ่งปลาแน่หลายแนวอยู่เมียเจ้าบอกข่อยมาเอิ้นไปกินข้าวเฮียนหลังเดียวกันผู้นึงอยู่หน้าบ้านผู้นึงเพิ่นอยู่หลังบ้านเนาะ
เอาเฮ็ดกับข้าวก็เฮ็ดอยู่หลังบ้านหมดแล้ว ข่อยก็ยากอยู่แหมเขาเจ้าโทรมานำน้ำสลายแดงสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยามเช้าๆจังซี่โทรมาดีดีเจ๊จง
โอ้เจ้าสิไปส่งยามใดล่ะบาดนี้
พุ่นแล้วสวยจักหน่อยพุ่นแล้วจะว่าถ่ากินข้าวอยู่นี่
เอากับข้าวเขาก็เฮ็ดแล้วเหรอดิไปละแม่
เดี๋ยว
เออข่อยไปเบิ่งแนวกินเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บคันว่าจานผักเราก็จัดสวยงามมาสั่นแก้วก็แดงจึ้งคืงอยู่ไปทำแม่เขาเบิ่งโทรศัพท์ถ่ายอยู่หั่น
นั่นละแสดงว่าบ่ได้กินง่ายดอก
เอาคือสิว่าจังสั่น
ไปฮอดเนี่ยมันก็สิถ่ายรูปซะก่อนถ่ายเบิ่งจักหน่อยพุ่นละมันโพสแล้วจังไป
เออ ให้เราโพสแล้วจังไป
เออ
เอา
ถ่ายอันนั้นแล้วก็มาถ่ายอันนี้ ถ่ายอันนี้แล้วก็ไปถ่ายอันนั้นมีแต่แนวเป็นตะกินเอาไปเอามาบ่ได้กินง่ายดอกคันมันเฮ็ดคอนเทนต์มาได้แล้วนั่น
โอ้ยว่าไปเนาะเจ้าก็ได้สะพอจานผักแล้วจัดแล้วจัดอีกสิแม่นความเจ้าละสั่น
ลองเบิ่งสันตัวรับรองว่าบ่ได้กินง่ายเจ๊จงข้อยขี้คร้านเว้าหั่นนะขี้คร้านเฮ็ดคอนเทนต์ไปหากินก๋วยเตี๋ยวดอก
เอา